หนักเลยจ้ะ
1-0
สวย
บอลร้อน
โอ้บก จ้า
อย่า
เล่นเร็ว
โอ้โห
ได้แต้ม
ตายวะ
จ้างมาลมจ้างมาลม
2-0
มีเบียร์เด้อมีเบียร์เด้อ
มันไม่ได้สมราคาหน่อย
เบียร์เด้อเบียร์เด้อ
เอาเลยครับ
มีติดไปนวมน้อย
ถอยถอยเก็บลูก
คุณได้แต้ม
ได้ไม่ต้องยกเด้อปล่อยจ้าเก็บให้ได้
3-0
ไป แล้วไปแล้วนะ
อยู่เล่นเล่นเล่น
เฮ้ยอู้ยานเตะมันนั่น
เป็นครึ่งรอบอ่ะ
เรืออย่างหลอก
ได้แต้ม 4-0
หน่อยเอาหน่อยวังทะลุเอาหน่อย
เสียงแค่
มา
ไปไป ไหว
อ่ะ
ดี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 บ่เป็นยังบ่เป็นยัง
เอว่า0ออก8ไหมตัวหนึ่งล่ะ
ลุงระวังเด้อลูกพุ่งเด้อ
1-4
ได้ได้ได้โยยลุย เตะเลย
ได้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 
ออกออกออก
2-4
เยี่ยม
3-4
เอาเล่นนะ โอ้หายเลย
เล่นมา
เล่น
โยกนะ
เต็มเต็มบล็อก ไหวเฮ้ย เต็มเต็มบล็อก ไหว
ดี
เอาเล่นเอา
4-5
ไปไป
ไม่ได้เล่นนะ
ดีดีจ้าลุย
ไปยืดไป
ออก
ยาวพอบ่
ลุงยกได้แล้วลุง
5-5
ดี
ดีดี โยนดีๆเนี่ย
6-5
คนจมคนจม เอาไหม
เอา
คุณได้แต้ม 6-6 วังทะลุได้แต้ม7-6
เยี่ยม
เล่นเล่น
เสียครับ วังทะลุได้แต้ม8-6
มาเล่นดู บล็อก
ผมเองผมลอยผิดมันจอดมันถึง
ทะลุได้แต้ม
กะลอยทั่วไปลูกมันสวยผม
บ่เห็นนะ
9-6ครับเปลี่ยนแดนครับ9-6เปลี่ยนแดนครับ 9-6 7-9
เออสันมาทางนี้ได้เตรียมรถ
10-7
มาแล้ว
8 10
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยว
มีเดียวด้วยวะ
หันหลังมองไม่ทันไง
คนแก่ก็ต้องเล่นอย่างนี้แหละครับ
มาแล้วแตกแล้ว11-8
มาพี่พงมา
9-11
เต็มบล็อก
10-11
ไป นิ่งเกิน โอ้ยเคยเปิดแล้วก็ยกเลย
12-10
เฮ้ย ลูกน่ารับลูกน่ารับรับก่อน ลูกมันน่ารับ
13-10อยู่ด้วยกันบ่
เอ๊ะ
ว้าย อุตส่าห์โดดอย่างสูง
11 13
ห่างแล้วห่างแล้ว เปิดอย่างดียกเลย
ดีนะดีนะดีนะตัวเตะไม่ดีตัวเตะไม่ดี
มาไม่ลงพื้นนะ
14 11
การกินผักแท้
12 14
ปล่อยปล่อย
15 12
โอ้โหดูช่องนี้ดิ
มาแล้ว
เตะนะเตะเตะไม่มีบล็อก ลง
ละ ไปเรายืนอยู่นี่แหละเตะมาหลดมาเนี่ย เตะผ่านกับผ่านไปยืนอยู่นี่แหละ
15 เอ้ย 13 15
ขอสองแต้มแล้วจ้ะ
เริ่มผ่าน
เตะมาหน่อย
ต้นคูณแต้มเดียวเกมนะครับ 16 13 เกมมันทะลุฝ่ายชนะนะครับ
สวัสดีครับผมครับผมครับ นี่ครับ
อย่าเผาครับอย่าเผาครับอย่าเผาครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวมาลองที่ได้ด้วย
รอเหลี่ยมนอกแล้วครับ
เดี๋ยวมา
โอ้ อ่านจิ้มเยอะ